สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับตูนวรัตน์และข่าวเกษตรต้นชั่วโมงกับที่นี่ Enjoy TV นะครับวันนี้มีเรื่องของแป้งทดแทนมาฝากกันนะฮะแป้งที่ใช้ทดแทนแป้งสาลีได้นะครับเขามีการคิดค้นมาสำหรับแป้งจากบัวแล้วก็มันเทศนะฮะมีการเปิดเผยจากดร.จารุวรรณบางแวกนะครับท่านเป็นนักวิชาการการเกษตรชำนาญการพิเศษของกรมวิชาการเกษตรนะครับบอกว่าจากการที่เราต้องสูญเสียเงินจำนวนมหาศาลเลยจากการนำเข้าแป้งสาลีจากต่างประเทศเนี่ยทุกๆปีทีนี้กรมวิชาการเกษตรก็เลยคิดว่าเราเนี่ยน่าจะหาแป้งทดแทนนะสามารถนำแป้งที่ผลิตจากพืชอื่นๆที่มีในประเทศไทยเนี่ยทดแทนแป้งสาลีดีกว่านะครับซึ่งก็ได้ไปทำการศึกษาวิจัยแล้วก็พบว่าแป้งจากพืชที่มีศักยภาพทดแทนแป้งสาลีได้ 100% เลยก็คือแป้งจากบัวแล้วก็มันเทศนะครับโดยเฉพาะแป้งบัวที่ทำจากเมล็ดบัวหลวงเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติเด่นก็คือเนื้อเบาทำให้แป้งฟูแล้วก็มีปริมาณไขมันสูงนะครับไม่ว่าจะนำมาทำเค้กวัฟเฟิลโดนัทแพนเค้กจะทำให้เนื้อของมันเนี่ยละเอียดนิ่มนวลนะฮะส่วนแป้งมันเทศเนี่ยก็ถือว่าเป็นแป้งที่มีความหวานนะครับก็สามารถลดปริมาณในการทำลดปริมาณน้ำตาลเนี่ยในการทำผลิตภัณฑ์ได้นะฮะแล้วก็ต่อต้านการเกิดมะเร็งได้ด้วยนะครับแป้งพืชทั้ง2ชนิดนี้นะครับคุณผู้ชมไม่เพียงแต่จะสามารถนำมาทดแทนแป้งสาลีได้ 100% เต็มนะฮะยังเหมาะกับคนที่สนใจเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะผู้บริโภคที่เป็นโรคเบาหวานหรือว่าโรคอ้วนที่ต้องการบริโภคเบเกอรี่คือคนเป็นเบาหวานกับคนอ้วนนี่บางทีเบเกอรี่นี่เป็นเรื่องต้องห้ามเลยแต่ต่อไปนี้เนี่ยก็จะสามารถทานได้แล้วนะฮะหรือแม้แต่ผู้ที่แพ้สารกลูเตนที่ทำมาจากแป้งสาลีเนี่ยก็สามารถบริโภคแป้งบัวกับแป้งมันเทศนี้ได้เช่นกันนะครับมีการทดลองทำมาทั้งเค้กขนมปังโดนัทวัฟเฟิลซาลาเปาแพนเค้กพาสต้าโดยดัดแปลงสูตรจากแป้งสาลีมาใช้ไอ้แป้งบัวแล้วก็แป้งมันเทศนี้แทนเนี่ยพบว่ามันมี texture มีเนื้อสัมผัสความฟูความนุ่มรสชาติใกล้เคียงกันผู้บริโภคที่เป็นกลุ่มวิจัยทดสอบ500รายเนี่ยก็ยืนยันว่าชื่นชอบแป้งที่ทำจากพืชชนิดนี้โดยทั่วกันเลยนะฮะวิธีการทำก็ไม่ยากนะครับเพียงแค่เก็บผลผลิตมาล้างให้สะอาดหั่นเป็นชิ้นตากให้แห้งนำมาบดละเอียดก็จะได้แป้งพืชที่สามารถทดแทนแป้งสาลีแล้วก็แป้งข้าวเจ้าได้แล้วนะครับต่อไปนี้สบายและเราก็ไม่ต้องนำเข้าแป้งสาลีแพงๆจากต่างประเทศแล้วล่ะสวัสดีครับ